สวัสดีครับผม อยู่กับพ่อนายครับ เดี๋ยวพ่อนายจะพาขี่รถลงไปเบิ่งนาข้าวครับผม ไปกันเลยครับผม หนุงหนิง ชาไข่มุก ซื้อกาแฟก่อนครับผม ได้กาแฟมาแล้วครับผม นี่ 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 ทีเด็ดเลยนี่ เปิด โบกมือเนี่ย <laughs> ช่างตัดผมเลยนั่น นี่ ช่างตัดผมครับผม ช่างตัดผมประจำพ่อนายนะครับ นี่อยู่นี่ก็มีห้วยสันโดษครับผม นี่ มาตกเบ็ดเอ้ยนะครับผม กลางคืนก็ ถ้ามื้อใดมีงาน เพิ่นก็สิไปนำงานครับผม งานอีหยังวะติ งานหมอลำครับ ไปนำหมอลำครับ เป่าแซกนะครับผม มื้อใดเราบ่มีงานก็เปิดร้านตัดผมครับผม มื้อนี้ก็ว่างๆ มาตีปลาครับผม ตีเบ็ดตีปลา ปะ ลงไปนาเฮา <laughs> เพิ่นว่าอันเขาเจ้าสู้กันดัง ปลาเพิ่นตื่นเพิ่นว่า บ่ว่าเจ้าของเลยคุยดัง ปวด ปวด <laughs> ไป <laughs> ไปกันเด้อ ไปกันเด้อ เออ นี่แหละพี่น้อง โอ้ บรรยากาศแหม โอ้ย น่าจอดรถก่อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศแนวนี้ เห็นได้อยู่แต่แถวบ้านเฮาหั่นล่ะ เนี่ย ผู้ใดคิดฮอดบ้านเด้อครับเด้อ คิดฮอดท่งไฮ่ท่งนา อันนี้นาพ่อนายเอิ้นนาหลักไฟครับผม เพราะว่าจะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับนะ เสาไฟฟ้าแรงสูงก็จะเอิ้นนาหลักไฟนะครับ อีกหม่องหนึ่งก็จะเป็นนาโนนพอกนะครับ นาโนนพอกก็อยู่ในเขตของบ้านสังแป้นคือกันนะครับผม แต่ก็จะมีนาอีกนะครับ บ้านบอนนะครับผม มีนาอีกนะ ของคุณยายนะครับนะ ของคุณยายน้องชีวานะ โอ้ กินกาแฟก่อนครับผม เอากาแฟมากินอยู่ทุ่งนา โอ้ ไปเบิ่งเจ้าพ่อเราตกเบ็ดบ่เนาะ เพิ่นคือสิให้เบิ่งอยู่เนาะ ไปเบิ่งบ่ พ่อนายสิพาไปเบิ่ง น้ำในนาก็หลายเด้ครับ พาไปเบิ่งน้ำในนา บ่ได้ตัดต่อเลยนะครับผม น้ำหลายเด้ ในนาพุ้น น้ำในนาเขา น้ำนี่เต็มเลยครับ บรรยากาศ อู้ เบิ่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ของคนฮู้จักกันนี่แหละครับผม ผู้ใดนาน้องชีวา พุ้น ยาวเป็นฟุตพุ้นเด้อ อู้ นี่ บ่ได้เว้าเอาได้น้ำ ฝนก็ตกซุมื้อ คลองน้ำก็มีนะครับผม คลองส่งน้ำก็มีนะ เวลาแห้งแล้งเขาก็เปิดนะครับ ฝนดีน้ำดี แนวนี้ก็บ่ได้เปิดนะครับผม ไป เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อๆ เพิ่นทกเบ็ดกันนะครับ ไป ไปครับผม หมานบ่ครับ
มาแต่มาฮอด
บ่ มาแต่มา
มาแต่มา
เออ เหยื่อหยังครับน่ะ
เหยื่อเขียด
ใส่ให้เบิ่งแหน่ ใส่ นี่ เหยื่อเขียด หัวกะมา เขาเอิ้นเบ็ดหยังบ่
เบ็ดทกนี่แหละ
เบ็ดทกบ่
เบ็ดทกปลาค่อ
เบ็ดทกกับเบ็ดเผือกคือกันบ่
บ่ บ่คือ
บ่คือบ่
เบ็ดเผือกมันใส่น้ำหนองนั่น มันห้วย เป็นสายไป
โอ้ เป็นสายอย่างนั้น เหยื่อเขียด อีพ่อกำลังมาครับผม ไป ไป ไปพ่อ <laughs> โอเคครับผม ไป
มันท่วมได้ปลาใส่แล้ว
ฮะ
มันท่วมทกปลาใส่แล้ว
โอ้ ครับ ครับ พุ้นอยู่ทางพุ้นแม่นบ่
ใช่อยู่ครับ
พุ้น พุ้นครับ พุ้น มาจักคนพ่อ มานำกันบ่
สี่คน
โอ้ ครับ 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 ไป ไป เอา ถึงบ้านเรียบร้อยครับผม โอ้โห หัวฟูเบิดเลย <laughs> โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อนายนำเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไป ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม